สวัสดีครับ เอฟซี บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ เปิดช่องใหม่ครับ มื้อนี้มีควายมานำเสนอครับ ควายลูกสามในท้องครับ สมบักเพชรเจริญ สูง 130 บวกครับ เชื่องๆ ครับ ควายตัวนี้ครับ เปิดไว้ในราคา 120,000 ครับ ควายตัวนี้ครับ 120,000 เบิ่งครับ รายละเอียดครับ กล้อง เบิ่งครับ ความสูงครับ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งพาเบิ่งรายละเอียดไปนำกันครับ ควายท้องเพชรเจริญ สูง 130 บวกครับ ควายตัวนี้ครับ ท้องได้ 4-5 เดือนครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับ สูง 130 บวกครับ เปิดไปที่ 120,000 ครับ ควายเผือกครับ ควายเผือก ติดต่อเข้ามาได้ครับ 0801885110 ครับ ช่องบ่าวตึ๋งครับ ด่างแค่จมูกครับ หูดังครับ ฝากกดติดตามนำด้วยครับ ช่องใหม่บ่าวตึ๋งครับ สูง 130 ครับ เปิดไป 120,000 ครับ ควายตัวนี้ครับ ควายอยู่อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ 0801885110 ครับ ความงามครับ ฝากเอฟซีติดตามช่องบ่าวตึ๋งแหน่เด้อครับ ช่องใหม่ครับ 0801885110 ครับ รับประกันท้องครับ ควายตัวนี้ครับ